เคยเป็นไหมคะเวลาเรานอนน้อยเฮ้ยผิวแห้งแต่งหน้าแล้วรองพื้นเป็นแบบเหมือนมาเป็นอีกชั้นหนึ่งนอกจากผิวของเราซึ่งมันเฮ้ยไม่ happy เลย
ช่วงนี้หน้าอาจจะแบบโทรมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่านอนดึกตื่นตื่นเช้าทุกวันเลยแบบเวลานอนน้อยมากนะคะ
คือเดิมเนี่ยทิพย์เป็นคนที่หน้าแห้งแต่งหน้าแล้วจะเป็นขุยๆตลอด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทิพย์กังวลมากเนี่ยก็คือเรื่องรูขุมขนค่ะ
อย่างเนิร์ดอย่างเงี้ยการที่ผิวเนิร์ดแห้งใช่ไหมเนิร์ดก็จะแบบแต่งหน้าก็ไม่ติดแต่งแบบแล้วแบบวันนั้นมันแบบจะน้อยมากแบบ
ผิวของเราอะถูกทำลายอยู่ทุกวันใช่ไหมคะเราก็ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอจริงๆแล้วอุ๋มมาเลือก Klaire ในการดูแลผิวหน้าของอุ๋มในขณะนี้
ทิพย์ใช้มาตั้งแต่เดือนอ่ะกุมภาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เดือนกว่าๆแล้ว คือหลายคนทักเลยว่าผิวหน้าทิพย์ดีขึ้นมาก
จะช่วยทำให้ผิวเรามันแบบ ฟูขึ้นอะ
จะรู้สึกว่าใช้ง่ายทุกทุกวันเนี่ยมันคือวันแบบวันพิเศษของผู้หญิงอย่างเราจริงๆนะคะ